สิบประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆใครๆก็พูดได้ถึงตาเธอแล้วดูบิสดรานดูบิสดรานตั้งแต่ตอนนั้นอาบาไซเดมอาบาไซเดมเพื่ออะไรหวซูหูวเฟือ บัวซูบัวเฟือราคาถูกดีนะเซอร์กุนสติกเซอร์กุนสติกเพิ่มอีกไหมน็อกดาซูน็อกดาซูวันเสาร์อาทิตย์นี้อัมบ um ูเคลเอนเดอร์อ um ัมบูเคลเอนเดอร์ อยู่ที่ทำงาน by day by day ในวันว่าง in the free side in the free side แพงเกินไป Sue toyer Sue toyer แ็กเกินไป e t w a s Sue เอง e d w a s Sue เอง แล้วพบกันใหม่บิสใกล์เจอ